เรื่องไม่ได้เขายังไม่ให้เปิดแต่อยู่ช่องวันใช่
อ่าโอเคโอเค ได้ได้เอา
แล้วพี่แน็กจะเล่นเล่นละครไหมเล่น
จำบทไม่ดีครับผมผมจำบทไม่ค่อยได้
หรือว่าเราเราเล่นคู่กันสักเรื่องไหมแบบพี่ทำเพลงนะหนูหนูไปเล่นเป็นนางเอกเอ็ม
นี่นี่ยืนยืนเก๊กหน่อยสมมติถ่ายละครไหนสอนสอนยืนแบบยืนแบบถ่ายละครหน่อย
วีให้ นะคะ
ผมต้องยืนยังไง
โห พี่เล่นมากี่เรื่องแล้ว
ไม่ดังสักเรื่อง
ดัง เราเอาเนื้อเรื่องเป็นยังไงคะพี่ต้องกำกับ
พระเอกโคตรเถื่อนโคตรโหด พระเอกเถื่อนโหดมาก
อ่าแล้วหนูต้องทำไง
เออ ต้อง เป็นแบบ
คนเป็นห่วงพระเอก
เป็นห่วงพระเอกที่เถื่อนป่าเถื่อนมาก
จริงเหรอเราพระเอกกำลังจะไปต่อยใครจะได้เป็นห่วง
หมาแมว
เป็นห่วงใช่ไหม
ใช่
ก็จับได้นะจับได้นะ
ได้ครับผม
จะไปสู้กับแมวส้มเหรอ
ใช่จะไปสู้กับแมวส้ม
เธอเธอต้องใจเย็นๆสิ
ไม่ได้มันมาแย่งความรักจากแม่ของผม
เธอต้องใจเย็นๆนะค่อยๆคุยกัน
ผมคุยกันมันไม่รู้เรื่อง
ทำไมเธอคุยไม่รู้เรื่องล่ะ
มันมัวแต่
เธอก็ทำเสียงแบบนี้คุยกับมันสิ
ได้ มันจริงมันจะดีเหรอ
มันแปลว่าอะไรอ่ะ
เธอชื่ออะไรเนี่ยในเรื่องนี้
แล้วเธอชื่ออะไรอ่ะ
เอางั้นต้องกินเลย
เราชื่อเปียก
เอ๊ะเราชื่ออะไรนะ
เปียก
เราความจำเสื่อม
งั้นเธอต้องกินนี่ก่อน เคียกมันจะดีต่อร่างกายของเธอมาก
ถ้ากินอันนี้เราจะจำทุกอย่างได้ใช่ไหม
ใช่
งั้นเรากินเลยนะ
ใช่
ทำใจของฉัน ที่เข้มแข็ง กลายเป็น
อืมจำได้แล้วเปียก
เธอเธอแสดงละครโคตรเก่งเลยมันยังไม่ได้ซึมซับเข้าไปในกระแสเลือดของเธอเลยเธอดื่มไปอีกหน่อยก่อน
โอ้
ทำใจของ
อืม
พบเธอ
เหมือนจะจำได้แล้ว
จังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอเขินมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิมจังหวะตก
รักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาที
ที่ฉันได้เจอ
เธอแดกหมดเลยอ่ะเนี่ย
เปียกเราจำเธอได้แล้ว
กินเยอะขนาดนี้จำไม่ได้ได้อย่างไรงั้นเธอช่วยเชิญชวนเพื่อนๆซื้อหน่อยเร็วอร่อยไหมถามจริงก่อน
อร่อยมากกินง่ายมาก
เอาตามเอาตามแบบอย่าโกหก
อันนี้จริงจริงจริง
รสชาติเป็นไงมันเข้มข้นไหม
เข้มข้นกินง่าย
เออไม่เข้มข้นยังไงน้ำใส่น้อยกว่าปกติเยอะ
รสชาติมันจะเป็นแบบว่า
อืม
เหมือนแบบว่าผลไม้หน่อย fruity fruity หน่อยจะมีความหวานแล้วก็มีความเปรี้ยวที่ทานง่าย
อืม วันนี้มายังไงครับเนี่ย
ใช่ นั่งรถมาค่ะ
เอาแล้วใครเป็นคนขับรถให้คุณเนี่ย
มีคนขับรถค่ะ
จอดให้เมื่อไหร่เราจะมีแบบนั้นบ้างนะฮะอืม
แต่อยากอยากให้พี่แน็กขับให้มากกว่า
ได้ครับงั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะเลิกงานแล้วครับมามาเรามาขายของต่อไปดีกว่า
แจ้งราคา
เปลี่ยนเรื่องละ
วันนี้วันนี้เรา
อ่าอันเมื่อกี้
สอนสอนพี่ขายของแบบรวดเร็วหน่อยมาวันนี้ราคานะครับผมกระป๋องละสองร้อยหกสิบห้าบาท
กระป๋องเหรอเขาเรียกเป็นกระป๋องอ่ะ
อืม
สองร้อยหกสิบห้า
หลอดละ
บาท หลอดละ สองร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ จากสี่ร้อยเก้าสิบบาท
มีทั้งหมดสิบห้าเม็ด
หนึ่งหลอดมีทั้งหมด สิบห้า เม็ดทานได้ สิบห้า วันเลยนะคะทุกคน มี สามรสให้เลือก หลังจากที่เรากินเม็ดฟูเสร็จ เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆ ก็คือดูเรียนมาแนะนำ
นี่วันนี้เรามีเรามีคนเรามีคนยืนแล้วเรามีคนแบกแล้ว
ใช่แล้วเรามีฝ่ายข้อมูล
พวกเราเล่นละครอย่างเดียว
ใช่
โอเค
พาชวนผมคุยด้วยนะชวนผมคุยแบบตอนผมขายของด้วย
กดซื้อที่ตะกร้าเลย
อ่ะได้โอ้ยพี่ต้องสอนหนู
ไม่ได้ผมอยากขายของแบบคนปกติเป็นมั่ง
ได้เลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มจากอันนี้นะคะ
ได้ผมจะบอกให้เลยว่า
อ่าเข้าเลยเข้าเลย
เอ่อคุณผู้หญิงครับไม่ทราบว่าคุณกินทุเรียนเป็นหรือเปล่า
คะ กินเป็นค่ะ
แน่ใจนะ
แน่ใจค่ะ
ผมต้องบอกว่าทุเรียนที่เวลาอบแห้งมาเงี้ยกลิ่นมันเนี่ยจะเข้มข้นมากๆเลยนะคุณกินได้จริงหรือเปล่า
อืม กินได้ค่ะพี่ชอบกินทุเรียนไหมคะ
โอ้โห เปิดซองปุ๊บ
ไม่ค่อยค่ะ
ผมจะบอกให้ว่ารสชาติเนี่ยมันจะเข้มข้นหน่อยก็สำหรับใครที่ชอบทุเรียนเนี่ยอาจจะชอบมากๆเลยนะเพราะว่ามันแบบว่ามันเข้มข้นไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบคุณแกล้งบอกไปก่อนว่าชอบเพราะว่ามันอร่อย
นี่เหรอคะ อืมแต่มันอร่อย
เอ เอส เอ็ม อาร์ เอ เอส เอ็ม อาร์
เฮ้ยกินง่ายมากเลยอ่ะ
ซองหนึ่งหก
อืม
เหมือนขนมปังกรอบๆแต่เป็นคือทุเรียน
สิบแปดบาท
มันมันทำให้นึกถึงไอ้ขนมปังที่มันเป็นไอ้ทรงอย่างเงี้ยนะแต่ว่า
ขนมปังเนยหนึบ
มีกลิ่นเกินไป
ใช่
หอมเป็นทุเรียนที่หอม
อันนี้เป็นขนมปังเนยหนึบ
เคี้ยวไปปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกถึงหลายรสชาติเลยมันมันมีรสชาติเดียวแต่พูดถึงว่ามันรู้สึกหลาย
รสอะไรบ้างคะ
นี่
ทักเจ้แป๊บนึงนะ
ทุกคนอาจจะนึกไม่ออกว่า
texture texture
ขนมปังเนยหนึบเป็นยังไง คือด้านล่างมันจะเป็นขนมปังกรอบๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วด้านบนอ่ะมันจะมีความแบบหนึบๆนิดนึงนี่
ใช่
ข้างบนนี้
แต่อันเนี้ยมันมีความทุเรียนมันจะมีกลิ่นทุเรียนแล้วรสทุเรียนนิดๆหน่อย
อยากให้เห็นนี่นี่นี่อ่านี่นี่เห็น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 นี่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 เห็นไหม
ๆจริงๆสำหรับใครที่ไม่กินทุเรียนก็กินได้นะเพราะว่ามันไม่ได้มีความทุเรียนจ๋าขนาดนั้น
ทานกับกาแฟได้ไหมคะ
ได
ทานได้
้
ทานกับชากาแฟได้
ทานกับ
แล้วทานกับแกฟ้า
ช็อกโกแลตอะไรนะ
ทานกับแกฟ้าได้ปะทานกับกาแฟได้และ
อ่ายืนตรงกลางเลย
แกฟ้าคืออะไรอ่ะ
กาแฟแกฟ้า
แกฟ้า
อย่าไปสนใจมุกมุกมุกหนึ่งบาทสองบาทของทีมงานผมเลยนะครับผม
อ๋อ
เอาจริงผมจะบอกให้ว่าใครเนี่ยไปทานเป็นขนมก็อร่อย
ใครคะ
หมาเคี้ยวอะไรมันดังเกินออฟมาลองชิมกันดู
หนึ่งห่อนะคะ ราคาหกสิบแปดบาททุก
หกสิบแปดบาท
อืม
คน
น้องๆผมน่ากลัวหน่อยนะครับ
เอาไหมคะ
เออ